สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ 27 วัน 28 วันครับ หลังจากเสียบข้าง ทุเรียนแปลงนี้ วันนี้ผมมาเปิดผ้าครับ กล้องนี้ นี่ครับ 27 28 วันนะครับ มาเปิดผ้า ติดแล้วครับ ซูมมาถึง นะครับ ติดแล้ว ต้นเล็กนะครับ ทุเรียนต้นเล็กที่ผมเสียบข้างเอาไว้ นะครับ ครับ โดนพายุครับ โดนพายุพัด แล้วก็ติดครับ โดนพายุต้นนี้โดนพายุพัดล้ม แตกแล้วครับ ติดแล้วแตกแล้ว 27 28 วันนะครับ หลังจากเสียบข้าง ผมเสียบข้างไว้วันนั้นวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคมนะครับ มาเปิดผ้า ติด 100% นะครับ โดนพายุพัดล้มนะครับ แต่เจ้าของ คงปักแล้วแต่มันคงไม่อยู่ ปักใหม่ครับ หลังจากเสียบข้างประมาณ 27-28 วันนะครับ ไม่ได้ 1 เดือน ผมก็มาเปิด แตกแล้วนะครับ แตกตาขึ้นมาแล้วนะครับ แตกตาแล้ว กดตัวเองงั้น เข้าไปกดยึดกด เข้าไปกดยึด กดตัวนี้ใส่กดยึด นั่นก็ปอกไว้ตอนนั้นก็กด ตาม เอาไว้ที่ก็ มันจะยึดจากร่องนะ แกะให้หมดได้เลยนะครับ ใกล้จะ1 เดือนแล้ว แกะให้หมดได้แล้ว ตอนนี้ก็ติดนะครับ แต่อาจจะมองตาดำๆสักหน่อยติดนะครับ เราผูกอย่างนี้ไว้นิดหน่อยนะครับ เพราะเวลาโดนแดดมันจะ ดีดออกมานะครับเราผูกกันไว้ก่อน ติดนะครับมันจะดำก็ติด เล็กนะครับ ติดดีครับ ติดไม่100%ครับเพราะ ฝนตกบ้างอะไรบ้าง ติดประมาณ 98% นะครับไม่ถึง100ต้นนี้ต้นที่ผมทำคลิปเสริมรากไว้นะครับ ต้นที่ผมทำคลิปเสริมรากไว้นะครับเพื่อนๆต้นนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปของผม ที่ผมเสริมราก ติดแล้วเช่นกันนะครับนี่ต้นที่ผมทำคลิป เสริมรากนะครับ แตกแล้วครับแตกแล้วติดแล้วแตกแล้ว เพื่อนๆอาจสงสัยว่าแล้วที่ผมเสริมรากไว้แล้วติดหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ติดแล้วเช่นกันนะครับที่ผมทำเสริมรากเอาไว้ แต่เราไม่ต้องรีบเปิดก่อนนะครับ รอได้สักเดือนครึ่งหรือ2 เดือน ค่อยเปิดแต่ติดแล้วเช่นกันนะครับ ต้นที่ผมทำคลิปเสริมรากไว้นะครับต้นนี้ เสริมรากแล้วก็เสียบข้าง นะครับไปแกะอีกสัก 2-3 ต้นก่อนนะครับ ได้จะมืดแล้ว ครับ27-28 วันนะครับ หลังจากเสียบข้าง หลังจากเปิดผ้าวันนี้นะครับ หลังจากเปิดผ้าแล้ว ไว้สักอาทิตย์ สัก1 อาทิตย์นะครับสัก 7-8 วันนะครับค่อยมาตัดต้น เราไว้ให้มันแตกตาขึ้นมานะครับให้มันแตกตานี้ขึ้นมาแล้วค่อยตัดนะครับ เพราะตัดช่วงนี้ยังตายได้นะครับยังแห้งได้ตายได้ เราต้องรอให้มัน แตกขึ้นเป็นตาอ่อนขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยตัดต้นสัก7 วัน 8 วันหรือ10 วันนะครับ ไม่ต้องรีบตัดครับ ถึงเรามั่นใจว่ามันติดแล้วเราก็ไม่ต้องรีบตัด รอก่อนนะครับ ถ้าเราตัดช่วงนี้โอกาสตาแห้งได้ตาแห้งตาตายยังมีนะครับ เรารอให้มัน 100% ก่อนแล้วค่อยตัดสัก 7-8 วันหรือ10 วันนะครับ ตัด 2-3 ต้น เราจะกรีดถุงให้หมด ทีเดียวก็ได้นะครับแต่ผมไม่กรีด ผมสงสารต้นทุเรียนเพราะถ้ากรีดแล้วมันจะเป็นแผลผมสงสารมันผมไม่กรีด ผมจะ บอกอย่างนี้ นะครับ อีกสักสองต้นครับแล้วก็จะ ทำแล้ว ติดทุกต้นครับติดทุกต้น ถ้าจะ เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 98% นะครับไม่เต็มร้อยบางต้นก็มีครับต้นที่ไม่ติดก็มี แต่แถวนี้ติดทุกต้น ครับ ต้นที่ไม่ติดก็มีนะครับเพราะฝนตก ทุกวันช่วงนี้ภาคใต้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับภาคใต้มันชอบฝนตก นะครับอีกสักต้น นะครับโดนพายุ พัด ครับ หลังจากเปิดผ้าอย่างนี้แล้ว สัก 7-8 วันหรือ 10 วันนะครับค่อยมาตัดต้น เรารออีกหน่อยนะครับอย่าเพิ่งรีบตัด เพราะถ้าตัดช่วงนี้มันมีโอกาสแห้งได้ตายได้นะครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมา เปิดถุงผ้าทุเรียนที่ผมเสียบข้างไว้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับขอบคุณนะครับ